สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูชมพูนุชวิชาการงานอาชีพนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สอง งานเกษตร เรื่องไม้ดอกและไม้ประดับกันค่ะ ซึ่งไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ มีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นค่ะ นั่นก็คือเกมเปิดภาพในหมวดของไม้ดอกและไม้ประดับค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ กติกานะคะ คุณครูจะเปิดป้ายทั้งหมดสามแผ่นป้ายค่ะ แล้วให้นักเรียนทายนะคะว่าภาพนี้คือดอกไม้ชนิดใดค่ะ คุณครูจะเริ่มเปิดภาพแรกแล้วนะคะ อ่า คุณครูจะเปิดภาพเบอร์สองค่ะ เบอร์หกค่ะ เบอร์แปดค่ะ เด็กๆทายถูกไหมคะว่าดอกไม้ชนิดนี้คือดอกไม้อะไรคะ ครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้มีดอกสีแดงนะคะ แต่คุณครูเชื่อว่ามีเด็กหลายๆคนสามารถตอบได้แล้วค่ะ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ นั่นก็คือดอกกุหลาบค่ะ อ่า ถ้าตอบถูกแล้ว เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณครูจะเปิดแผ่นป้ายทั้งหมดสามแผ่นป้ายค่ะ อุ๊ย ข้อนี้ยากเลย นั้นคุณครูจะเปิดแผ่นป้ายให้เด็กๆเพิ่มนะคะ นั่นก็คือเลขสิบเอ็ดค่ะ อ่า เด็กๆพอตอบได้ไหมคะ ว่าภาพนี้เป็นดอกไม้ชนิดใดคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ถ้ายังตอบไม่ได้เราไปดูเฉลยกันนะคะ นั่นก็คือดอกลีลาวดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพดอกลีลาวดีกันนะคะ ดอกลีลาวดีนะคะ ก็จะมีกลีบดอกสีขาวค่ะ และจะมีด้านในสีเหลืองนะคะ จะมีทั้งหมดห้ากลีบค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านของนักเรียนได้ปลูกดอกลีลาวดีไว้บ้างหรือเปล่า อ่า เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ กติกาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณครูจะเปิดทั้งหมดสามแผ่นป้ายค่ะ อ่า นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าเป็นดอกไม้ชนิดใดมีดอกสีม่วงนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เราจะพบเห็นได้ทั่วไปเลยค่ะ มักจะนำไปทำกระทงค่ะ อ่า เด็กๆลองคิดดูสิคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่ามีเด็กๆหลายๆคนตอบข้อนี้ถูกแล้วแน่ๆเลย งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ นั่นก็คือดอกบานไม่รู้โรยนั่นเองค่ะ อ่า เราไปดูภาพเต็มๆของดอกบานไม่รู้โรยกันเลยนะคะ เมื่อเราเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องไม้ดอกค่ะ ไม้ดอกหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอกค่ะ บางชนิดอาจจะมีสีสันสวยสดใสนะคะ และบางชนิดก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ดอกเบญจมาศค่ะ ก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ อ่า แล้วก็เป็นดอกมะลิค่ะ ซึ่งจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ และเป็นดอกไม้ประจำวันแม่ด้วยค่ะ ซึ่งไม้ดอกนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ไม้ดอกที่มีอายุสั้นค่ะ บางชนิดจะมีอายุเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลค่ะ หรือประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าต้นไม้ชนิดนี้จะตายนะคะ ต้นไม้ก็จะยังเจริญเติบโตอยู่ค่ะ แต่ว่าจะออกดอกให้เราเห็นเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นค่ะ เราไปดูชนิดแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ดอกดาวกระจายค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคอสมอสนั่นเองนะคะ จะมีสีเหลือง สีชมพูเข้ม ชมพูอ่อน แล้วก็สีขาวค่ะ ปกตินะคะ เขาจะนิยมปลูกเป็นทุ่งค่ะ เพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกได้ตามทั่วไปเลยนะคะ ชนิดที่สองค่ะ นั่นก็คือดอกกุหลาบค่ะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายสีเลยนะคะ มีสีแดง สีชมพู สีเหลือง สีขาวนะคะ แล้วก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปด้วยค่ะ ชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือ ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ก็จะพบเห็นได้ตามทั่วไปเลยค่ะ จะนิยมนำไปร้อยเป็นมาลัยนะคะ หรือว่านำไปทำกระทงนั่นเองค่ะ จะมีสีม่วงเข้ม ม่วงอ่อน แล้วก็สีขาวค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือดอกมะลิค่ะ ซึ่งเป็นดอกสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะ ซึ่งจะนิยมนำไปร้อยเป็นพวงมาลัยถวายพระค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือดอกบานชื่นค่ะ จะมีหลายสีสันมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆของดอกดาวกระจายค่ะ แต่จะมีกลีบดอกที่หนากว่าค่ะ แล้วก็กลีบดอกจะมีหลายชั้นมากกว่าค่ะ นิยมปลูกเป็นทุ่งนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีความสวยงามค่ะ ดอกต่อไปนะคะ เด็กๆรู้จักแน่นอนเลยค่ะ นั่นก็คือดอกดาวเรืองค่ะ นิยมนำไปร้อยมาลัยถวายพระนะคะ และต่อไปนะคะ เป็นไม้ดอกประเภทที่สองค่ะ นั่นก็คือไม้ดอกประเภทยืนต้นค่ะ ซึ่งจะมีอายุยืนยาว เช่น จำปี จำปา เฟื่องฟ้า ราชพฤกษ์ หางนกยูง ลีลาวดี และตะแบกค่ะ และยังมีอีกหลายชนิดเลยนะคะ สองรูปนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าภาพไหนคือดอกจำปีและภาพไหนคือดอกจำปาคะ ค่ะ ดอกจำปีและดอกจำปานะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งดอกจำปีจะมีสีขาวอมเหลืองเล็กน้อยค่ะ ส่วนดอกจำปานะคะ จะมีดอกสีเหลืองอมส้มค่ะ และใบของดอกจำปานะคะ จะเล็กกว่าดอกจำปีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือดอกลีลาวดีนั่นเองค่ะ ดอกลีลาวดีนะคะ จะมีลักษณะดอกสีขาวค่ะ ซึ่งด้านในจะมีสีเหลืองเล็กน้อยนะคะ นิยมปลูกตามพระราชวังค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ แต่ปัจจุบันก็สามารถปลูกได้ตามบ้านเรือนทั่วไปแล้วค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ก็ มีหลายสีมากๆเลยค่ะ มีทั้งสีชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ เป็นดอกไม้ที่ชอบแสงแดดมากๆเลยค่ะ นิยมปลูกนะคะ ในที่ที่มีแสงแดดจัดหรือปลูกกลางแจ้งนั่นเองค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ จะมีหลายสีสันมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ต่อไปนะคะ นั่นก็คือดอกราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นคูณค่ะ ดอกราชพฤกษ์นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยค่ะ ซึ่งดอกจะมีสีเหลืองค่ะ ดอกต่อไปนะคะ นั่นก็คือตะแบกค่ะ ตะแบกนะคะจะเป็นไม้ดอกประเภทยืนต้นค่ะ มีดอกสีม่วงค่ะไม้ดอกประเภทยืนต้นชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือหางนกยูงค่ะ ซึ่งในสมัยนี้นะคะจะพบเห็นได้ค่อนข้างยากแล้วค่ะ จะมีดอกเป็นสีแดงส้มนะคะ นิยมปลูกตามข้างถนนค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะต่อไปนะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับไม้ประดับกันค่ะ ไม้ประดับนะคะ เป็นพืชที่มีลำต้นและใบที่สวยงามค่ะ ตัวอย่างเช่น พลูด่างค่ะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็คือสับปะรดสีค่ะ ซึ่งเมื่อสมัยก่อนนะคะ นิยมปลูกมากๆเลยค่ะ แต่ปัจจุบันอาจจะค่อนข้างหายากนะคะ จะมีหลายสีสันมากๆเลยค่ะ มีทั้งสีส้ม สีเหลือง สีแดงนะคะ สีชมพูนั่นเองค่ะต่อไปนะคะ นั่นก็คือตะบองเพชรค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแคนตัสนั่นเองค่ะ กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เพราะว่าแคนตัสเป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะ และสามารถดูดแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมของเราได้ค่ะ เวลาที่เราเรียนออนไลน์หรือว่าทำงานนะคะ ก็สามารถนำต้นแคนตัสนี้นะคะ ไปตั้งบริเวณโต๊ะทำงานได้ค่ะค่ะ ไม้ประดับอย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือขวักมรกตค่ะ เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันค่ะ แล้วก็ลิ้นมังกรค่ะ ก็เป็นไม้มงคลเช่นกันนะคะไม้ประดับชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือมอสเตอร่าค่ะ มอสเตอร่านะคะ เป็นที่นิยมในปัจจุบันมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงด้วยค่ะและในวันนี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับไม้ดอกและไม้ประดับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพคู่กับไม้ดอกและไม้ประดับที่มีอยู่ในบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ อย่างละหนึ่งภาพค่ะ รวมทั้งหมดก็เป็นสองภาพนั่นเองค่ะ ถ่ายคู่กับไม้ดอกหนึ่งภาพ แล้วก็ไม้ประดับหนึ่งภาพค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เห็นไหมคะ พี่ใหม่ดาวิกานะคะ ถ่ายรูปคู่กับต้นเฟื่องฟ้านั่นเองค่ะอ่าเด็กๆก็ถ่ายภาพน่ารักน่ารักส่งคุณครูด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นพี่เบลล่าค่ะ ถ่ายรูปคู่กับไม้ประดับนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปน่ารักน่ารักส่งให้คุณครูด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับไม้ดอกและไม้ประดับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักส่งคุณครูด้วยนะคะ และเด็กๆคนใด ถ้าสงสัยนะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อาจจะเป็นในไลน์ห้อง หรือในไลน์ส่วนตัวของคุณครูก็ได้ค่ะ และในวันนี้นะคะสำหรับวิชาการงานอาชีพ เราได้เรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ